พอดีผมได้อันนี้มาครับ เครื่องทำข้าวปั้นเราจะมาทำข้าวปั้นกัน ขั้นตอนแรกก็เตรียมข้าวครับ ผมไม่มีข้าวญี่ปุ่นครับ ผมก็ใช้ข้าวสวยนี่แหละครับ ปกติครับ เดี๋ยวเราก็ปรุงมาปรุงข้าวกันครับ แล้วใส่เกลือนิดเดียวครับ นิดเดียวเลย ใส่ไปเลยครับ แล้วก็นี่ครับ มิรินก็ไม่มีครับ พอดีที่บ้านมีน้ำเชื่อมกับ น้ำส้มสายชูหน่อยครับ ก็นี่ครับ ผสมกัน ก็ปรุงข้าวครับ น่าจะได้เพิ่มข้าวอีกครับ เดี๋ยวผมไปเพิ่มข้าวก่อนครับ ไปเติมข้าวมาแล้วครับผม นี้ก็มี เดี๋ยวเรามาลองปั้นดูเลยครับ เตรียมสาหร่ายครับ แบบเขาจะมี นึกออกไหมไปกินที่ตามไอเนี้ย ตามตลาดนัดหรือในห้างอ่ะ มันจะเป็นในร้านสะดวกซื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราลองดูกันครับ ผมก็ไม่เคยทำนะ ไส้แรกเป็นปูอัด ปูอัดกัน ง่ายๆดีโรยข้าวหน่อยหนึ่ง โอ้ยแป้งเต็มพื้นเลย โอ้ยเยอะไป <laughs> จะใหญ่ไปไหมเนี่ย อัดซะแน่นเลย ใช่ใช่นั่นแล้ว เอาบล็อกออก อุ้ย โอ้ หน้าตาดีอยู่นะเนี่ย <laughs> บางคนจะ ค่อนข้างใหญ่ เฮ้ แล้วก็งัดขึ้นมา ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
อืมก็พับแค่นี้เข้า
อืม แล้วก็อันนี้เข้า
แค่นั้นอ่ะมันจะไปยากอะไร
อืม แล้วมันก็จะได้เป็นเหมือนแบบ แล้วก็ติดเทป ที่เราไปกินเนาะ เขาก็จะติดเทปตรงนี้ แต่อันนี้เดี๋ยวเราทำกินเลยครับ นี่จะได้เป็นแบบนี้ ก็ ฉีกตามรอยปรุ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย ได้อยู่นะ
อ๋อ
อ้าว ไส้ไหลตามออกมาด้วย โอ้ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ อุ้ย
ข้าวมันใหญ่ไป
ข้าวมันใหญ่ไปหน่อย
ต้องเอาเล็กกว่านี้นิดนึง
อืม นี่ครับ สาหร่ายแปะไม่อยู่ครับ น้ำลายช่วยได้ครับ <laughs> ทำกินเองครับ อืม น้ำลายเข้าไปครับ แน่แปะอยู่แล้ว
อันเนี้ยทุเรศ
<laughs> เมียชมด้วยครับว่าทุเรศ อืม นี่ข้าวห่อสาหร่าย ก้อนแรกในชีวิตครับที่ทำเอง ลองไปก้อนต่อไปครับ น่าจะดีขึ้น ก้อนต่อไป น่าจะดีขึ้น เมื่อกี้มัน
ใหญ่ไป
ใหญ่ไป
ข้าวน้อยๆพอ อันนี้น้อย
เดี๋ยวนี่มันต้องอัดเข้าไปอีกไง
ๆก็นั่นแหละแต่มันต้องน้อยๆไงมันข้าวมันติดอยู่ข้างนี้พี่กายมันหล่นมา ไม่ต้องเอาใหญ่ขนาดนั้นมันห่อไม่อยู่
อืม ทีนี้ก็เป็น ไส้ กิมจิ สำหรับไส้กิมจิเราจะใส่น้ำมันงาด้วยนะครับ เดี๋ยวให้มันกระจายไปอีก เหยาะนิดเดียวพอ ไม่ต้องเยอะ
พอแล้ว อัดเลย มันใหญ่ พอ ไอ้พวกนั้นน่ะต้องแปะน้ำด้วยมันจะได้แบบไม่ จะได้ไม่ติด
ได้อีกนิดนึงมั้ง อ่ะเติมไปอีกหน่อยนึง
ใหญ่ไปแล้วมันห่อไม่ได้มันห่อไม่สวย
น่าจะดู น่าจะพันคล่องขึ้นแล้ว โอ้ แบบนี้พอดีเลย พอดีมือ ไม่มีน้ำมาหาน้ำให้หน่อยได้ไหมเนี่ย จะได้เอามาแตะจะได้ไม่ทุเรศ นิดเดียว ใส่แก้วมาก็ยังได้ นี่ ทำไม เป็นน้ำเปล่าแล้วมันไม่อยู่อ่ะ ต้องน้ำลายไงวะ <laughs> ไม่อยู่ อ่า เอาละครับ เท่านี้แหละ ทำให้ดูที่เหลือเดี๋ยวค่อยทำเล่นต่อ <laughs> ก็เป็นข้าวปั้น แล้วก็กินกับกิมจิครับ โอ้โห สบาย มาลองชิมกันเลยครับ เริ่มจากไส้
อ๋อ
นี่ปูอัด มีปูอัดปิ้นออกมาหน่อยนึง กินข้าวอ่ะ อืม ข้าวค่อนข้างอร่อยอยู่ครับ <laughs> อืมไส้ปูอัด อืม ไม่ต้องไปกินร้านครับ ทำเองอยู่บ้าน สบายใจข้าวก็อุ่นด้วย แล้วปกติเราไปกิน ข้าวปั้นแบบเนี้ย ตามร้านสะดวกซื้อมันเย็นแบบ มันเย็น มันใส่สารกันบูด แล้วก็ไส้ก็มีกระหย่องหนึ่งไม่อร่อยครับ ทำกินเองดีกว่าครับ มีซุปมิโซะครับ ใส่สาหร่ายวากาเมะ อืม อ่า ชื่นใจ เย้ ช่วงนี้อยู่ กับบ้าน ร้านค้าก็ไม่เปิดก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับ ก็อร่อยดีครับ สนุกดีด้วย ใครมีเมนูอะไร ใครมีเมนูเด็ดๆอะไรมาลองแชร์มา ดูด้วยกันนะครับ จะได้สนุกด้วยกัน ทำด้วยกัน ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ เย้ อ่า